อ่ะฮัลโหล test test สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Zylnazter นะครับ วันนี้อยู่ในเกม เกมอืมเกมเก่าที่กลับมาเปิดใหม่แล้วกันสำหรับ Dragon Nest Classic นะฮะ ก็หลังจากผม Live มา สอง Live เนาะใน หนึ่ง วัน ผมก็เวล สามสิบสอง แล้ว จริงๆจริงๆมัน สามสิบสอง ตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ แต่ว่ามีหนึ่งคำถามที่เกิดขึ้นใน Live ผมบ่อยมากก็คือ FTG หมดทำยังไง แล้วก็ถามว่าผมใช้ FTG จากไหนทำไมถึงเวล สามสิบสอง ได้โดยที่ไม่หมด อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ก่อน Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูก ไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยฮะ มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง พับ จี เอ็ม อาร์ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse มีทั้ง Steam Wallet Robux มีไปยัน Tinder เติมเกมบนเว็บรับฟรี Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน หรือเติมเกมใน LINE พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นครับ FTG เนี่ยจะบอกว่าทางตัวเกมนะครับจะแจกให้เราทั้งหมด สี่ ขวด จะเห็นเลยว่า สี่ ขวดนี้ผมไม่ได้ใช้เลย แล้วผมก็จบที่เวล สามสิบสอง ได้นะครับเอ่อ point หลักเลยคือเราต้องไม่เป็นมนุษย์ Space Bar ก่อน อันดับแรกเลยผมจะบอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่อง FTG คือคนที่กด Space Bar ค้างส่ง quest ตลอดเวลาและไม่อ่านอะไรเลย ผมจะให้ทุกคนสังเกตอย่างนี้ครับ เวลาเราทำ quest อะครับ คุณจะเห็นเลยว่ามันจะมี quest ที่เอ่อ quest หลักเนาะได้ดูที่ quest หลักไปอ่ะอย่างเช่น chapter สี่ มันจะมี quest สองแบบเนาะ quest ที่ไม่มี FTG ประกอบนะครับ คุณสามารถกดส่งกดส่งกดส่งได้เลย โดยที่ไม่ต้องคิดมากอะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้า quest ไหนที่ของรางวัลมีในรูปแบบอย่างนี้ก็คือเป็น FTG เจ็ดร้อย คือหลอดเราอ่ะมันเต็ม เจ็ดร้อย ถูกไหมดังนั้นถ้าสมมติมันให้ เจ็ดร้อย มา มันไม่ได้ทบไปเป็น พันสี่ร้อย นะครับ มันก็จะเต็มแค่ เจ็ดร้อย ดังนั้นถ้าก่อนส่ง quest เนี้ยให้คุณสังเกตว่า FTG ของคุณอะเต็มหลอดอยู่ไหมหรือยังเหลือไหม ถ้ายังเหลือสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณกดตัว O ขึ้นมา แล้วคุณหาปาร์ตี้ที่เขาเซตไว้เป็นแบบ Abyss ที่ไม่ใช่เซเบรัสนะครับ ที่เป็นแบบดันแบบเก็บเวลทั่วไปอะไรเงี้ยครับที่คุณไหวอะ่ะกดแจมไปเลย แล้วก็ไปลงหรือตั้งตี้เองก็ได้ถ้าใครสะดวกนะครับ ลงจนกว่า FTG คุณจะเหลือศูนย์ซึ่ง FTG เหลือศูนย์เนี่ยหมายถึงว่า สมมุติคุณ FTG เหลือ สามสิบ หน่วยใช่ไหมดันใช้ หนึ่งร้อยสามสิบ คุณก็ยังสามารถลงได้อีกนะ โดยที่แบบว่าไม่ได้ติด penalty อะไรสามารถลงได้เต็มที่เลยนะครับ FTG เหลือ หนึ่ง ก็ยังลงดัน Abyss ได้อีกหนึ่งรอบด้วยซ้ำไปดังนั้นใช้จนกว่าจะเหลือศูนย์เลยแล้วค่อยไปส่ง quest เพื่อรับ FTG เจ็ดร้อย หน่วยกลับมาเล่นต่อ ถ้าคุณทำอย่างนี้เนี่ย ผมการันตีเลยว่าเลเวลคุณถึงแน่นอน เลเวลคุณจะถึง สามสิบสอง แน่นอนโดยที่แบบคุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมมากมายเลย อย่างมากก็มีลงกอบบินไปตี สามร้อย ตัวตอนที่แบบ quest หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ คือโดยส่วนตัวผมนะ ผมมีส่ง เอฟ ที จี พลาดไปประมาณ หลาย quest อยู่น่าจะสี่ถึงหก quest ก็คือแบบกด spacebar ค้างเหมือนกัน แต่ก็ลากมาถึงได้เหมือนกัน ดังนั้น ไม่ต้อง คิดมากนะครับว่า เอ้ยทำตอนนี้ทันหรือเปล่านู่นนี่นั่น ถ้าไม่ทันจริงยังมีขวดอยู่เนาะยังไงใช้ขวดประประทังชีวิตได้เหมือนกัน อ่ะอย่างส่วนตัวของผมนะครับ ผมก็มีเล่นพลาดอย่างที่บอกไปเนาะมี สี่ห้า quest ที่แบบเราก็ข้ามเรื่อง เอฟ ที จี ไปบ้างนะครับ แต่ว่าสุดท้าย จบมาผมเลเวลสามสิบเอ็ด กับอีกประมาณ เก้าสิบ เปอร์ เออดังนั้นมันแบบเหลืออีกนิดเดียวเลย ผมก็เลยเดินเข้าไปตีกอบบินซึ่งนิดเดียวก็ level up แล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องคิดมากเลยยังไงยังไงก็จบ สามสิบสอง แน่นอน แล้วก็จะได้ไปลงลง raid หาของลงเน้นนู่นนี่นั่นนะ ก็ยังไงก็เป็นเทคนิคสำหรับมือใหม่แล้วกันเนาะเพราะว่าผู้เล่นใหม่ๆ ติดปัญหาเรื่องนี้กันเยอะมากนะครับ ก็เลยคิดว่าทำคลิปไว้ดีกว่าจะได้มี command ไว้ในปักหมุด โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า มีไหมวะ